ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนผลลัพธ์ภายนอก คุณต้องเปลี่ยนภายในจิตใจคุณก่อน แล้วผลลัพธ์ภายนอกมันจะเป็นอย่างที่คุณปรารถนาต้องการ คุณก็ได้ยินมาเยอะครูมันก็ไม่เก็ตเห็นภาพ ครูบอกคุณแบบนี้ สมัยหนึ่งที่ครูทำงานประจำใช่ปะ ครูอึดอัดเบื่อหน่ายมาก ทำไมฉันต้องมาถูกจองจำเวลาวะ มันทำไมต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ก็เบื่อท้อแท้ไปทำงานทุกวันก็จะเป็นแบบนั้นตลอด แล้ววันนึงมันสุดละ ครูบอกไม่เอาละ ฉันไม่อยู่แบบนี้ ครูเปลี่ยนว่าเฮ้ย ฉันอะอยากจะไปทำอะไรเป็นของตัวเอง อยากมีอิสระทางเวลา อยากมีอิสระทุกๆอย่างเลย แล้วพอวันนั้นครูตั้งเป้าว่าเอาวะ ความรู้ที่ฉันมีอ่ะ ฉันขอเอามาแบ่งปัน คนที่ทำหน้าที่เหมือนอย่างฉัน ครูทำจัดซื้อใช่ปะ ครูเริ่มตั้งเป้าตัวเองว่าครูจะเอาความรู้เนี่ยไปต่อยอดไปแบ่งปันมาเขียนหนังสือ แล้วครูก็เขียนหนังสือออกมาจริงๆ ทุกวันนี้ก็คือหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ที่ครูวางขายอยู่ตอนนี้ แล้วครูก็มีความสุขมากในตอนที่ทำงาน เพราะครูมีเป้าไง ปัญหาอะไรที่มันเจอ โอ้โห โคตรสนุก จากแต่ก่อนเนี้ย โอ้โห เบื่อ ไม่อยากทำงาน ไม่อยากเจอ แต่เพราะตอนที่ครูมีเป้าชัดเจน ครูเปลี่ยนจากข้างในเนาะ มีเป้าชัดเจน เปลี่ยนจากข้างใน เฮ้ย เอาวะ อันเนี้ยมันเป็นขั้นหนึ่งที่ทำให้ฉันเติบโตขึ้น ครูสนุกมาก ครูอยากเจอปัญหา อยากแก้ปัญหา อยากรับผิดชอบตรงนู้นตรงนี้เพิ่ม นี่คือการเปลี่ยนแปลงจากข้างใน แล้วผลลัพธ์ข้างนอกมันจะเปลี่ยนแปลงตาม ครูขอให้คุณโชคดีเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ